สวัสดีครับคนดู วันนี้เรามาอยู่กับ Ninja 500 นะครับ
มาโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน Motor Expo นะครับ 2024 ที่เมืองทองธานีนะ ตอนนี้ก็อยู่ในโฉมของ Ninja 500 เดี๋ยวเราพูดถึงสเปคกันบ้างนะครับ ก่อนจะมาเจาะลึกเรื่องของการขับขี่นะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 451 cc นะครับ จึงปัดมาเป็น 500 นะครับเพื่อน เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2 สูบนะ แรงม้ามี 2 รูปแบบนะครับ ของเราได้โชคดีนะ ได้แรงม้าตัว 52 แรงม้านะครับ มี 45 แล้วก็ 52 นะครับ ส่วนการขับขี่นะ feeling เมื่อเทียบกับ 400 นะครับ Ninja 500นะรู้สึกว่ามัน feeling เหมือนคล้ายบิ๊กไบค์มากกว่า เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันหนัก แล้วก็สูง แต่สิ่งที่เหมือนกับ 400 ก็คือ Engine Brake รู้สึกว่าขี่แล้วมันรู้สึกมันชะลอรถไม่ค่อยอยู่นะครับ มันลื่นๆเหมือนรถเล็กนั่นเพื่อน ส่วน top speed แต่ละเกียร์นะที่ลองขับดูครับ เกียร์1ในรอบตัดอยู่ที่ 88 นะครับ เกียร์ 2 รอบตัดอยู่ที่ 105 นะครับ เกียร์ 3 รอบตัดอยู่ที่ 130 เกียร์ 4 รอบตัดอยู่ที่ 161 นะครับ เกียร์ 5 รอบตัดอยู่ที่ 187 นะครับ แล้วก็เกียร์ 6 รอบตัดอยู่ที่ 205 นะ ตัวนี้ ส่วนเดี๋ยวคลิปการขับขี่เดี๋ยวผมจะมาแบ่งอีก EP หนึ่งนะเพื่อน อันนี้เป็นคลิปแบบพาดูเดินดูรถในงานนะครับ ดูสเปค หน้าตาเขาออกมาก็โฉบเฉี่ยวนะครับ สวย ตัวจริงสวยเลยแหละ แต่แอบเสียดายเนาะ น่าจะให้มาโช้คหัวกลับ แล้วก็จานดิสคู่ แต่แน่นอนครับของคาวารถเขาให้มาแรง แต่ถ้าจะเป็นแบบโช้คคู่โช้ค upside down คู่ แล้วก็จานดิสคู่นะ มันก็เป็นราคาที่แพงขึ้นนะ แต่นี่เขาเปิดตัวเท่ากับรถ 400 เหมือนมาทดแทนตัว 400 นะครับเพื่อน ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งค่ายแดงก็ให้มาครบครับ แต่นั้นเครื่องอาจจะไม่แรงนะเพื่อน แต่คาวาน่ะให้เรื่องสุดของเครื่อง แต่ว่าเขาให้ทดแทนมาคือจอสี TNT นะครับ แล้วก็กุญแจ keyless นั้นเพื่อนที่ให้มา ปกติเขาจะกักนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้ามันอาจจะย้อนไปแนวทรงเก่าโบราณหน่อย ถ้าให้แบบโช้คหัวกลับมาก็คงจะถูกใจนะครับ ถึงไม่ได้เบรกคู่มาก็ช่าง แต่quickshifter ไม่มีนะครับรุ่นนี้ มาใกล้ส่งท้ายครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 219,800 บาท ซึ่งราคาเหมือนถ้าคิดแบบแง่บวกก็คือราคาของ Ninja 400 นะครับ แค่มาอัปเกรดเครื่องยนต์แล้วก็ใส่จอแล้วก็ใส่กุญแจ keyless ให้นะ ซึ่งราคาเปิดตัวเท่ากับ Ninja 400 ของรุ่นน้องเลยนะ แต่ว่าได้เครื่องแรงกว่าสำหรับคนที่คิดแบบประหยัดก็ว่าคุ้มนะ แต่ถ้าจะเอาแบบสเปคเต็มอ่ะหัวกลับแล้วก็เบรกหน้าคู่นะครับ ผมว่าน่าจะมีประมาณสัก250,000ครับ บางทีมันก็จะอาจไปขี่กับตัว Versys นะ250,000 259,000นะครับ มันจะต้องดีดตัว Versys ขึ้นไปเนาะ ขนาดจานนะครับ ขนาดจานอยู่ที่ 310 มิลนะครับ จานหน้าจะแตกต่าง Ninja 400 คือของตัวเก่าอ่ะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆลายดอกไม้นะ แต่ว่าของตัว 500 จะเป็นแบบเรียบนะครับ ขนาดจานหลังอยู่ที่ 220 มิลนะครับ ขนาดล้อหน้าอยู่ที่ 110/70 ล้อหลังอยู่ที่ 150/60 นะครับ 17 นิ้วทั้งคู่ ซึ่งผมได้ลองขับขี่ดูแล้วนะครับ ตัว Ninja 500 อ่ะเบรกมันดี พอกับ ZX 4R เลย เพราะว่า ระหว่าง ZX4R กับ Ninja 400อ่ะผมลองไปขับแล้ว Ninja 400 ในสมก่อนนะมันเบรกค่อนข้างจะตื้อมันไม่อยู่นะครับมันกำแล้วมันด้านมันไม่ค่อยเอารถนะแต่ตัวเนี้ยเบรกให้มาข้างเดียวก็จริงแต่ไปลองขับขี่แล้วเบรกหน้าเบรกหลังนะครับมันอยู่ดีหนึบมากเลยครับเพื่อน แสดงว่าเบรกมัน อาจจะให้เรื่องความสวยก็จริงครับแต่ว่าเบรกแค่ข้างเดียวมันอยู่นะพอสำหรับการใช้งานนั้นเพื่อนที่ผมลองขี่ดูประมาณสัก180นะที่เคยลองดูครับมี Ninja ก็ต้องมี Z นะครับตอนนี้อยู่ใน Z 500นะครับปี 2024 นะราคาเดียวกันเลยครับเพื่อน โปรเดียวกันด้วยราคาอยู่ที่ 219,800 บาทเนาะอันนี้จะได้ส่วนลดอยู่ 8,000 บาทนะครับส่วนลด gift voucher นะครับก็จะเหลืออยู่ที่ 211,800 บาทนะครับ ส่วนที่ความต่างนะ Z500 SE ก็เป็นรถแนว naked ขี่ในเมืองนะครับทรง naked นะครับ ส่วน Ninja 500 ก็เป็นรถสปอร์ต full fairing นะครับมีเปลือกพอดีผมจับความผิดปกติได้นะครับปกติรถ naked เนี่ยมันจะเป็นรอบเครื่องที่มาไวนะครับรอบแรงบิดมาไวเหมาะกับการขี่ในเมืองแต่ประเด็นนี้มันเปลี่ยนคือ ตัว Z500 เนี่ยแรงบิดมาช้ากว่า Ninja 500 มาที่แรงบิด 42 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบส่วน Z500 42 นิวตันเมตรมาอยู่ที่ 7,500 รอบครับ Z500 มีการออกแบบใหม่หมดเลยนะครับไฟหน้าก็เป็นแบบ LED 3 ดวงครับแต่ผมชอบตัวหนึ่งก็คือหน้าเอเลี่ยนของ Z1000 นะครับน่าจะหยิบของ Z1000 มาใส่นะครับมันสวยนะแล้วก็ ตัวนี้เป็นโครงสีเขียวแล้วก็ล้อสีเขียวนะเขียวออกแนวโครเมียมนะ คันต่อมา มาอยู่ที่ Kawasaki W230 นะครับ CC อยู่เต็มๆอยู่ที่ 233 cc นะครับ ตัวนี้ ราคาเปิดที่ 149,900 นะครับตัวนี้มี gift voucher นะครับ 7,000 บาทนะครับหักเป็นส่วนลดได้นะสเปคเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1 สูบ 233 cc นะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ 17 ตัวนะครับอยู่ที่ 7,000 รอบนะครับแรงบิดอยู่ที่ 18.6 อยู่ที่ 5,800 รอบนะครับน้ำหนักตัวก็เบาอยู่นะ143 กิโลนะครับ ขนาดหน้ายางยางหน้าอยู่ที่ 90/90 ล้อ 18 นิ้ว ส่วนยางหลัง เป็นขนาด 110/90 ล้อ 17 นิ้ว ยางหน้า ล้อหน้าจะสูงกว่านะ ขนาดความจุถังน้ำมันนะครับอยู่ที่ 12 ลิตรนะครับความจุถังน้ำมัน แม่เผื่อมีคนสนใจนะครับว่ามันกินน้ำมันเท่าไหร่ผมไปหาข้อมูลจาก YouTube แล้วก็มีการเทสมาให้ดูนะครับ อัตราการกินน้ำมันของเขาก็อยู่ที่ 31.7 ลิตรนะครับ ผมเทียบให้ดูก็ที่เคยเห็นในขี้เคมไว้ก็คือ CBR 500 นะครับ เครื่อง 500 นะ กิน 30 กิโลลิตรเท่ากัน แต่อันนี้เป็นเครื่อง 233 นะ ผมว่าก็คิดกันเอานะ อันนั้นเป็นเครื่อง 2 สูบ อันนี้เครื่องสูบเดียวนะครับ ก็ใครเปลืองกว่ากัน อันนี้เป็นสี gen ใหม่นะเพื่อน สีเปิดตัวอะไรล่าสุดนะ ออกเป็นสีน้ำเงินคล้ำๆหน่อยนะครับ น้ำเงินอมม่วง อันนี้ปีล่าสุด 2014 นะ ก็สวยดีนะครับ คลาสสิก ต่อมาก็มาอยู่ในรถมินินะครับ น่ารักนะครับ เป็น KLX 110 นะครับ ตัวนี้เป็นรถวิบากสูตรนะเพื่อนๆ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนวิบากสูตรก็คือเป็นรถที่ปรับแต่งมาจากโรงงานนะ เป็นรถที่หมดแล้วหมดเลยนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 94,600 บาทนะครับ เจ้า KLX 110 นะครับ ต่อมาอยู่กับ KLR นะครับ วิบาก 650 นะ ตัวนี้ CC ตรงๆก็อยู่ที่ 652 cc เครื่องยนต์ขนาด 4 จังหวะ 1 สูบนะครับ มีอยู่ 5 speed นะ 5 เกียร์ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 23 ลิตรนะครับ รถล้อหน้าอยู่ที่ 90/90 21 นิ้วนะครับ ล้อหลังอยู่ที่ 130/80 17 นิ้วนะ ล้อหน้าจะใหญ่กว่าล้อหลังนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 211 กิโลกรัมนะครับ ผมจะบอกว่าสีจริงมันสวยมากนะครับ เหมือนสีส้มแลมโบเลยนะเนี่ยมาที่สเปคเครื่องกันบ้างครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ 40 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 53 นิวตันเมตร อยู่ที่ 4,500 รอบนะครับ ก็คือมันจะมาในรอบต่ำนะ แต่รถตัวนี้ผมเคยขี่รีวิวในช่องแล้ว มันอาจจะเป็นไม่ได้แรงเท่ากับ Versys 650 นะ คันหน้าเราก็เป็นวิบากจ๋านะครับ เป็น KLX 230 นะครับ ขนาด CC อยู่ที่ 233 cc นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1 สูบนะ 19 แรงม้า แรงม้ามาอยู่ที่ 7,600 รอบครับ แรงบิดอยู่ที่ 19.8 นิวตันเมตร 6,100 รอบนะครับ อันนี้เป็นน้ำหนักตัวอยู่ที่ 13 กิโล ความจุของถังน้ำมันรถนะครับ อยู่ที่ 7 ลิตรครึ่งนะครับ คันนี้ สเปคล้อนะครับ ล้อหน้า เป็นล้อขนาด 2.75 ขนาด 21 นิ้วนะครับ ส่วนล้อหลังเป็นขนาด 2.10 18 นิ้วนะครับ เบรกหน้าเป็นเบรกดิสครับ ขนาดหน้าจาน 2.65 นะครับ ขนาดเบรกหลัง 220 นะครับ คันต่อมามาดู touring ขนาดเครื่องยนต์ 650 บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Versys 650 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2 สูบนะ ราคาก็อยู่ที่ 259,000 บาทนะ เป็นรถ Versys ที่ขายดีจนรถขาดตลาดคาบเกี่ยวเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกนะเพื่อน สเปคเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2 สูบ แรงม้าอยู่ที่ 69 แรงม้าที่ 8,500 รอบครับ แรงบิดอยู่ที่ 64 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบนะครับ ขนาดถังน้ำมันที่ใช้ในการเดินทางนะ 21 ลิตรนะครับ ขนาดน้ำหนักตัวอยู่ที่ 217 กิโลกรัมนะ ขนาดล้อหน้าอยู่ที่ 120/70 หน้า 17 นิ้วนะครับ ขนาดล้อหลังอยู่ที่ 160/60 17 นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้ก็ให้มาเป็นโช้คหน้าหัวกลับนะเพื่อน ดิสหน้าคู่เลยนะ สวยนะครับ ผมได้ลองขี่อยู่ในช่องแล้ว เดี๋ยวผมตัดคลิปลงรีวิวให้ดูนะครับ มีคลิปการขับขี่เพิ่งไปขับขี่มาพร้อมกับเจ้า Ninja 500 นะ ก็มิติรถก็ขี่เบาะมันนุ่มมากเลยครับ นุ่มกว่าพวกสปอร์ต หรือว่านุ่มๆถือว่านุ่มนะครับ ขี่ค่อนข้างดีนะ วิ่งชิวๆเลยแบบ5 4 5เกียร์เนี่ย200เนี่ยประมาณแป๊บเดียวนะ ต่อมาครับคาวาไม่ได้มีแต่รถนะครับ เขามีเรือด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรือแบบประเภทยืนขับนั้นเพื่อน งานนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ปกติก็ไม่ค่อยเอามานะครับ เป็นเรือยืนนะ ราคาใครสนใจก็ 429,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็ซื้อไปได้นะครับเพื่อน เดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะครับ ก็เห็นพี่เซลล์นะครับ ก็แวะเข้าไปหาทักทายนะครับ เซลล์ที่ให้ผม test ZX10R นะครับ
พี่สวัสดีครับ จำผมได้ไหมเนี่ย ผมว่า
ที่พี่ไปลอง ZX
ใช่
ใช่ไหม
ผมขออนุญาตพี่เอาลงช่องนะ
ได้พี่ไม่เป็นไรครับพี่
แล้วยอดวิวตั้ง 4,000 อ่ะ
ใช่เหรอผมยังไม่ได้ดูเลย ได้เลยเต็มที่พี่
ขอบคุณครับ
คันด้านหน้าเราก็คือเป็นเจ้าแรดนะครับแรด900 นะ Z 900 นั่นเอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 435,400 บาทนะ ดูจากเว็บของคาวาซากินะครับเพื่อน ตัวนี้ก็เป็นสเปคเครื่องยนต์จริงๆ กันอยู่ที่ 125 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 92.2 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงนะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 73 มิล โอ้ใหญ่นะ 73 มิลนะ Z900 นะครับ น้ำหนักตัวเขาก็อยู่ที่ 112 นะครับ ผมว่ามันไล่น้ำหนักมาเบาจากตัวก่อนหน้านี้นะ
Z800 นะครับ ซึ่งมันมีน้ำหนักอยู่ที่ 229 กิโลนะ
ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 17 กิโลลิตรนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาโครงเขียวแบบเขียวโครเมียมนั่นเพื่อน แบบเขียวคล้ายๆล้อ OZ สีเขียวนะ เขียวแบบนั้นนะครับ ค่อนข้างสวยอยู่นะ ด้านหน้าเราก็เป็น ZX4R นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโช้คหน้าหัวกลับนะ จานดิสคู่นะครับ ต้องมาตัวนี้นะ แต่ตัว 500 จะไม่มีนั่นเพื่อน แต่แค่ 400 cc นะครับ ราคาก็แพงกว่าตัว 500 อยู่พอสมควรนะ ราคาก็อยู่ที่ 320,000 บาทนะครับ
ZX4R พบในประเทศไทยก็มีอยู่ 2 สีนะครับที่เห็นนะ สีเขียวดำแล้วก็สีดำนะครับ
ส่วนสเปคเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบเรียงนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 75 แรงม้า เมื่อแรมแอร์ทำงานจะบวกขึ้นอีก 2 แรงม้าก็คือเป็น 70 77 แรงม้านั้นเพื่อน แรงบิดอยู่ที่ 37.5 นะครับ น้ำหนักตัว ZX4R อยู่ที่ 189 กิโลกรัมนะครับ ก็เกือบถึงรุ่นใหญ่เหมือนกันนะ 189 นะครับ เกือบถึง 200 กิโลนั่นเพื่อน มาที่ขนาดยางหน้านะครับ ยางหน้าอยู่ที่ 120/70 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ล้อหลังอยู่ที่ 160/60 ขอบ 17 นิ้วนะ feeling ของการขับนะครับ ZX4R กับ Ninja 500 นะครับ แล้วก็ Ninja 400 เราเคยขับมาแล้ว มันคนละ feeling นะ อันนี้จะออกเป็นแนวแบบว่าลากรอบนะครับ ลากรอบอืดๆหน่อย คันสีแดงนี้ก็คือรถแนวคลาสสิกนะครับ คล้ายๆ SR 400 นะ ของค่าย Yamaha นะครับ อันนี้เป็น W800 นะครับ 2024 ครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2 สูบ 773 cc นะครับ เกียร์ 5 speed นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 52 ตัวเนาะ คันต่อมาก็อยู่ที่คาร์ด600 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ZX6R สีใหม่นะครับ 2024 นะครับ เป็นสีเทาด้านๆนะ สี limited นะครับ จากทางศูนย์เขาแจ้งมา ตัวนี้เปิดที่ราคา 399,000 บาทนะครับ ราคามัน drop ลงมาเยอะนะ จากเปิดตัวที่แรกอยู่ที่ 490,000 นะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็โดนตัดแรงม้าหายไปถึง 6 ตัวนะครับ จากโฉมเก่านะครับ แรงม้าอยู่ที่ 124 ตัวนะครับ ด้วยอยากให้ค่าของค่าไอเสียผ่านนะ แต่ส่วนตัวเก่านะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ก็แรงม้าอยู่ที่ 130 ตัว บวก ram air ทำงานจะเป็น 136 แรงม้านะครับ gen 2019-20 นะครับ แต่ตัวนี้เหลือแค่ 124 นะครับเพื่อนๆ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการหลีนะครับ หลีปรับแต่งนิดหน่อย แต่ถ้าจะเอาไปปรับจูนนะครับ เปลี่ยนใส่ปากแต่อะไรก็แรงเท่าเดิมนะครับ โครงสร้างมันเหมือนเดิมนะครับ รถไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ตัวนี้ก็ให้มาเป็นจอสีเพื่อนๆของเก่าเป็นจอธรรมดานะ จอสีนะครับ quickshifter ก็มีการปรับแต่งใหม่นะครับ แล้วก็มีจานดิสหน้า มีการของใหม่นี่รู้สึกว่าจะเป็นการเป็นจานกลมนะ ของเก่าเป็นลักษณะแบบลายดอกไม้นะเพื่อนๆ ส่วนชุดสี fairing นะครับ gen เก่าอ่ะมีการแปลงดัดแปลงได้นะ ดัดแปลงใส่กันได้ หน้าจอแปลงได้แต่ไม่100%นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเอาตัวเก่ามาแปลงเป็นตัวใหม่มันจะไม่สามารถเล่นลูกเล่นเหมือนกับตัวใหม่ได้หมดครับ เพราะว่ากล่อง ECU มันมีการปรับเปลี่ยนนะ ส่วนขนาดลูกสูบนะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 67 มิลนะครับเพื่อน น้ำหนักตัวอยู่ที่ 198 กิโลกรัมนะครับ สเปคยางหน้าให้มา 120/20 สเปคยางหลังให้มา 180/55 นะครับ เป็นยางหน้าโตแก้มเตี้ยนะ จึงทำให้ feeling รถมันเตี้ยนะครับเพื่อนๆ สีนี้ก็เป็นสีใหม่แปลกตานะครับ ปกตินะครับวาก็จะติดลุคอยู่ที่สีเขียวนะ เอกลักษณ์ สามารถไปชมคันจริงได้นะครับ สีนี้สี limited นะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อะไรติดขัดตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยไปอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ